หลุด ชิบหาย เตรียมตรงนี้ให้เขาเช่าเหรอ ฮะ โอ้ยเหี้ย ฮะ โอ้ยเหี้ย ชิบหายหลุดหลุดไปหนึ่งตัว อืมหืมวัดเบาไป ได้แล้วครับ มาอีกแล้วตัวนึง นี่ชัดๆเลย เดี๋ยวไปเอา gripper แป๊บนึง นี่ตัวหนึ่ง ตัวที่สอง อืมปลาช่อนใช้ดีๆเลย <coughs> กัดกับยางคิงฟ็อกนะฮะ กรีนเพดดี้ สีส้มนะอ๋อ กับปลาช่อนสุพรรณบุรี หมายข้างทางข้างนาเลย ครับฝากผลงานมาด้วยครับ มีกัดนะมีกัดนะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยตีไม่ใช่ช่องเดิมอีก กัดอีกไหมเนี่ย เดิมอีก กัดอีกไหมเนี่ย ได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> เรียบร้อย ขยับมากัดก็โดน นี่โอ้โห เป็นผลงานจาก กบยางคิงฟ็อก สีส้มตัวหมานตัวเดิมครับ อืม อืมเต็มคำ กบยางคิงฟ็อกสีส้มนะกรีนเพดดี้ มาครับ ตัวที่สามของวัน เอาเอา เรียบร้อยกูว่าแล้วตามมาจริงๆด้วย มาแล้วกับปลาช่อน สุพรรณบุรี ไม่ชื่อไม่เสียชื่อเสียงคิงฟ็อกเลยฮะ ปลาช่อนคลองครับข้างทาง กัดกับยางคิงฟ็อกกรีนแพดดี้สีส้มนะ ตัวเดียววันเดียวนี่ได้สี่แต้มแล้วเนี่ยยังไม่ถึงเก้าโมงเลย เวลากัน นี่เอาเก้าโมงกว่าแล้วจะสี่โมงแล้ว ได้สี่ตัวแล้วสุดยอดวันนี้ เมื่อกี้เอาไปเก็บที่บ้านสองตัว ครับ ออกมาตกใหม่ก็ได้อีกสองตัว อ๋อ ไปเกี่ยวทำไมเนี่ย เรียบร้อย หย่อนยกเลย อือ ตัวที่ ตัวที่ห้าของวันนะ กัดกบยาง คิงฟ็อกสีส้มนะฮะไม้อีกหนึ่งตัวครับ กับไม้ ที่มันมีช่องน้อยๆครับตี หยกๆซัดเลย ถ่ายรูปก่อนครับ